สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มาดูน้องชูนะคะ แต่งหล่อนะคะ เสริมหล่อนะคะ ไปบ้านพี่บัวค่ะ
เอา
ผ่านไหมคะพ่อนันผ่านไหมคะนี่ ว่าสองพ่อลูกนี้จะเสร็จไหมคะนี่ แต่งหล่อให้น้องชู มีสีขาวจะตัดกันดีนะพ่อ
พัก
สีขาวจะตัดดีนะคะ สีขาว สีชมพู สีแดงไม่ขึ้นเลยพ่อ โอ้โห เด็กอ้วน เด็กอ้วนจะได้ออกงานแล้วค่ะ น้องชูจะได้ออกงานแล้วนะคะ นิ่งเลย นิ่งเลย นิ่งให้พ่อแต่งหล่อให้ นี่นะคะ โอ้โห ดอกอะไรคะนี่ดอกอะไร
สีเดียวนะครับผม
พ่อนั่นเอาแต่สีจืดๆมาเลย สีไม่ตัดกันเลย ถ้าสีขาวจะตัดกันนะ มี
เอ๊ะ เอา
อ้วนจะหลับแล้ว อ้วนจะหลับแล้วครับ
เดี๋ยว
<laughs>
โอ้
ธรรมดา เด็กกำลังซน วัยกำลังเรียนรู้นะคะ ธรรมดาวัยกำลังเรียนรู้ อยากลองนะคะ อยากลอง
เอา
โอ้โห อ้วน อ้วนทำไมหล่อจังเลยเด็กอ้วน เด็กอ้วนหล่อไหมคะแม่แม่ค่ะ
นี่
นิ่งเลย นิ่งเลย นี่โดนพ่อนันดุแล้วนิ่งเลย นิ่งนิดหนึ่ง นิ่งนิดหนึ่ง แต่งหล่อก่อนครับ แต่งหล่อก่อน เหลืองก็ได้ ถ้าไม่เหลืองก็สีขาวนะพ่อจะตัดกัน ว่ายังไงคะแม่แม่พ่อพ่อครับ หยิกอ้วนหล่อไหมครับ ดูขนเป็นสีชมพูแล้ว
มานี่
<laughs> ผมตั้ง
เอา
อ้วนจะหลับแล้วเคลิ้มเคลิ้มเคลิ้ม
เอาพัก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  อย่าไปจับอย่าไปจับ
วาดเฉพาะแต่หัวหรือเปล่าพ่อ หรือว่าเอาขาด้วย
นั่นเลย
โอ้ใบหูใบหู นิ่งไว้ก่อนลูกนิ่งไว้ก่อน
อ๋อ
นิ่งนิ่งนิ่ง แต่งรอก่อนลูกแต่งรอก่อนเออกวัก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 มีกวักด้วยมีกวักด้วย ใจเย็นๆครับ นิ่งก่อนอ้วนนิ่งก่อน โอ้โห
ไม่มีฝีมือนะครับ
ใบหูก็มีรูปหัวใจด้วยนะคะส่งให้สาวคนไหนเนาะค่ะนี่
ไม่มีฝีมือนะ
ส่งให้สาวที่ไหนคะน้องชู
เอ๊ะ
ไอ้ตรงดอกน่ะน่าจะยาวๆนิดนึง ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ ปีดเขาก็แต่งเก่งนะน้องปีด ควานปีดแต่งเก่งมากเลยควานปีด วาดได้สวยมาก
ต้องคลีนกับปูนนะครับผมถึงจะถูก แล้วเสร็จเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ซีมันเป็นไงเนาะ
เมนซีกันไป
ซีไม่เป็นเองซี โอ้
จะหลับแล้ว แต่งซะนานชูบอกว่าแต่งซะนาน หนูชูจะหลับแล้วค่ะหนูชู โหที่ใบหูก็มีรูปหัวใจด้วยไปส่งให้ผู้สาวที่ไหนเนาะค่ะ ส่งให้ที่สาวผู้สาวที่ไหนนะคะ โอ้มีกวักด้วยกวักด้วยกวัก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  กวัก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  ผู้บ่าววันยางกระจับเด้อค่ะนี่
มา
ยางกระจับซิตี้
ปะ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 
หนุ่มยางกระจับซิตี้นะคะแม่แม่ค่ะ ครั้งแร
ปะปะ
กที่วาดเนาะพ่อ
ครับผมปะ เอ๊ะ
เป็นครั้งแรกของเด็กอ้วนนะคะนี่ น้องชู
อ้าว อู้ แน่แน่
ก็หิวครับก็หิวก็บอกว่าชูหิวครับ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
<laughs>
แม่เด้อเด้อ
ดูตาดูตา อ้อนขนาดเลยนะคะมึน น้องมึนน้องมึน ไหนน้องมึนโฮอยู่ไหนลูกชูมึนโฮ ขอเสียงชูมึนโฮหน่อยเร็ว จะหลับแล้วขอเสียงหน่อยครับ เสียงดีดิ เสียงมึนหน่อยเร็ว น้องชูโอ้กวัก บอกให้เสียงก็กวักบอกให้กวักก็มีเสียงโอ้เนาะ สมองเบลอ
ไปมาเฮ้ยเฮ้ย
สมองเบลอ
เอา
นี่ หล่อไหมครับหล่อไหมน้องชู
ปะเฮ้ยปะ
ครั้งแรกนะคะครั้งแรก
อืม อืมไร
อยู่ไม่ได้นานนะคะอยู่ไม่ได้นานดูดูดูกวัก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 เรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้วครับ
มา
กวัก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 
ถอยมา มา
เอ้ยเสียงเสียงเสียงใสเลย
ถอย ถอย มา
อันนี้นี่นี่นี่
ถอย
งวงน้อยดูงวงน้อย ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ค่ะ หนึ่งไลค์ของท่านคือหนึ่งกำลังใจนะคะ
เดี๋ยว เอามานี้
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ